ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับ มาติดตามรับชมข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยเลยดีกว่า มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกดิอาร์ตบอกสนแค่ซิตี้ชนะไม่แคร์ว่าจะเจอทีมไหน รูเบนดิอาร์ตออกโรงแสดงความมั่นใจก่อนเกมบิ๊กแมตช์กับอาร์เซนอลนะครับ เขายืนยันชัดเจนว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ได้หมกมุ่นเรื่องคู่แข่ง แต่ขอโฟกัสในการทำหน้าที่ให้กับเรือใบสีฟ้า และชนะเกมต่อเกมเท่านั้น เขาได้กล่าวเรื่องนี้ว่าเอาจริงๆนะผมไม่ได้สนใจพวกเขาเลย สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดคือทีมของเรา ถ้าคนอื่นจะเล่นสงครามประสาทกับเราเนี่ย มันก็เรื่องของเขา แต่ว่าสำหรับเราเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเราเล่นเพื่อชัยชนะ เพื่อครอบครัว เพื่อแฟนบอลของเรา นั่นแหละคือหนทางที่เราสร้างความยิ่งใหญ่ขึ้นมา และมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเรามากที่สุด เราต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับตัวเอง ไม่สำคัญหรอกว่าจะเจอกับใคร นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของรูเบนดิอาร์นะครับ นอกจากนี้นะครับปราการหลังชาวโปรตุเกสยังกล่าวถึงโรดี้เพื่อนร่วมทีมของเขานะครับ เขาได้กล่าวถึงโรดี้ว่าโรดี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากกับทีม เขาเป็นนักเตะที่พิเศษในเกมรับ เวลาที่มีบอลเขาก็ทำให้ทีมสบายใจได้ การมีเขาอยู่ในทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา นี่นะครับรูเบนดิอาร์ปราการหลังพันแกร่งชาวโปรตุเกสนะครับออกมาบอกนะครับว่าไม่สนใจหรอกครับว่าจะเจอกับทีมไหนนะครับโฟกัสชนะเกมต่อเกมเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะทีมจะใหญ่มาจากไหนจะเก่งแค่ไหนนะครับแมนซิตี้ก็จะรับมือให้ได้นะครับ มาดูข่าวที่ 2 กันต่อ โรดี้ชี้เกมเรือปืนเข้มข้นขึ้นทุกปี ย้ำพร้อมบุกคว้าชัยถึงเอมิเรตส์โรดี้ออกมาเผยถึงความเข้มข้นของการเจออาร์เซนอลในช่วงเวลาหลังๆนะครับที่ทวีคูณความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้ปืนใหญ่นั้นพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวพร้อมย้ำชัดเจนว่าทัพเรือใบสีฟ้าจะลงเล่นด้วยสภาพจิตใจของผู้ชนะ เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมไม่ย้อนพูดถึงเรื่องในอดีตนะ เอาแค่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้แมนซิตี้กับอาร์เซนอลคือคู่แข่งในการแย่งแชมป์โดยตรง ทุกครั้งที่พบกันเนี่ยเต็มไปด้วยความพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเรื่องราวเชื่อมโยงกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่ย้ายจากซิตี้ไปเล่นให้อาร์เซนอลหรือแม้แต่มิเกลอาร์เตต้าที่เคยทำงานกับเป๊ปกัวเดียโอลาก่อนย้ายไปปั้นอาร์เซนอลให้แข็งแกร่งเหมือนอย่างทุกวันนี้ เขาได้กล่าวต่อว่าเวลานี้ผลงานของเรากำลังเข้าสู่เส้นทาง ขณะที่พวกเขามีอันดับที่เหนือกว่าฟอร์มก็อยู่ในระดับที่ดีด้วย ดังนั้นหากอยากต่อกรกับอาร์เซนอลให้สูสี เราต้องยกระดับผลงานให้ทัดเทียม จริงอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงต้นของฤดูกาลแต่ว่าเราจะใช้ทุกเกมเพื่อเค้นศักยภาพของทีมไปถึงจุดที่ดีที่สุดโรดี้ยังกล่าวต่อบอกว่าเราเนี่ยจะไปลอนดอนด้วยเป้าหมายเดียวคือชัยชนะ ผมไม่สนใจหรอกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเกิดอะไรขึ้น เรามีคุณภาพพอที่จะพิสูจน์อีกครั้ง และถ้าเราบุกไปชนะพวกเขา มันจะเป็นข้อความที่ชัดเจนถึงทุกคนว่านี่คือแนวทางของพวกเรา นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของโรดี้นะครับมิดฟิลด์บัลลงดอร์เพียงหนึ่งเดียวของเรานะครับ ที่ ได้ออกมากล่าวนะครับในเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยดุเดือดเผ็ดมันขึ้นทุกปีนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้าไปคุมทัพไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยมีลุ้นแชมป์ทุกปีเลยนะครับนี่นะครับก็พูดถึงความเชื่อมโยงมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เมริโนชี้ปืนอย่าประมาทเรือว่าแพ้มา2นัดมิเกลเมริโนมิดฟิลด์ชาวสเปนของอาร์เซนอลนะครับออกโรงโต้เสียงวิจารณ์ที่พยายามกดดันสถานการณ์ก่อนเกมโดยเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยแม้จะแพ้2นัดในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นแต่เชื่อว่าเรือใบสีฟ้ายังแข็งแกร่งพอที่จะล่าแชมป์แข่งอาร์เซนอลนั้นจึงไม่ควรเล่นติดประมาทว่าจะเจองานง่ายในเกมนี้เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าหลายคนทำเรื่องให้มันดราม่าเกินไปซิตี้เนี่ยแพ้2เกมก็จริงก็พูดกันว่าไม่อยู่ในการลุ้นแชมป์แล้วมันตลกสิ้นดีฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลและผมเชื่อว่าแมนซิตี้จะกลับมาพวกเขาจะยังอยู่ในเส้นทางแน่นอนดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทพวกเขาเลยแม้แต่นิดเรามีแนวทางที่ดีคือลงสนามแล้วคว้าชัยชนะมาให้ได้เท่านั้นนี่นะครับเป็นคำกล่าวของมิเกลเมริโนมิดฟิลด์ชาวสเปนที่ได้กล่าวว่าอย่าประมาทแมนซิตี้นะครับแม้ช่วงออกสตาร์ทซีซั่นแมนซิตี้จะแพ้มา2นัดเนี่ยยังไงนะครับแมนซิตี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์บอกเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าอย่าประมาทเกินไปมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เชียร์เลอร์ฟันธงเกมปืนซิตี้จบเสมอแบ่งแต้มสุดมันอาลันเชียร์เลอร์ตำนานดาวยิงชาวอังกฤษนะครับออกโรงฟันธงเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เข้มข้นและสุดท้ายจะไม่มีใครหักล้างอีกฝ่ายได้ต้องแบ่งแต้มกันไปเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเล่นด้วยความมั่นใจหลังเพิ่งถล่มในพรีเมียร์ลีกและโชว์ฟอร์มแกร่งในแชมเปี้ยนลีกขณะที่แมนซิตี้ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเองนั้นก็กำลังกลับมาเข้าฝักไล่ชนะทั้งแมนยูนาโปลีอย่างน่าพอใจนี่คือ2ทีมที่ต่างกันก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดของลีกแล้วมันจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นเกมลุกปะทะเกมลุกและเกมรับซึ่งผมไม่เห็นว่าจะมีทีมไหนสามารถปิดเกมนี้ได้ลงเพราะสูสีกันมากจึงเชื่อว่าจะลงเอยด้วยผลเสมอนี่นะครับก็เป็นการวิเคราะห์ของอลันเชเลอร์นะครับบอกว่าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยแข่งกันดุเดือดแน่นอนนะครับแต่ว่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปแบ่งแต้มไปคนละ1แต้มนะครับนี่นะครับก็เป็นการวิเคราะห์ของอลันเชเลอร์แล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าคิดว่าคืนนี้สกอร์จะเป็นเท่าไหร่ลองทายกันมาดูนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ